อุ้ย อะไรร่วงวะ ตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ย ตัวเห็นไหม ตามสีแดงอ่ะ เฮ้ย ตัวเห็นไหม ฮะ เห็นไหม นี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ 3 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะ กล้องเนี่ยจับไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเขย่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนวะเฮ้ย ตกใจ โห อยากเห็นหน้าหล่อๆของตาชายบ้างอะ หน้าเละผมไม่อยากเห็นนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับทุกคนครับนะก็วันนี้ เป็นโอกาสดีผมดีมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับทุกคนครับแล้วก็มีคน บอกว่าKNYAW นี่มันคืออะไร Knyaw นี่มันคืออะไรนะครับทุกคนครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่า Knyaw นี่เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับก็คือเปลือกกนยอนะครับทุกคนครับกนยอเปลือกยอนะครับเปลือกกนยอนะครับกนยอกนยอก็เรียกสั้นๆว่ากนยอนะครับนะก็เปลือกกนยอหรือไม่ก็ถ้าจะเรียกบ้านๆที่ ทุกคนคุ้นเคยนี่ก็คือกะเหรี่ยงนี่เองนะครับทุกคนครับก็คือ เป็นแบบว่า Knyaw Kon Baekpay นะครับคือกะเหรี่ยงคนแบกเป้นะครับทุกคนครับนะ ก็จริงๆแล้วเป็นกะเหรี่ยงคนแบกเป้นี่แหละนะทุกคนนะ โอเคทุกคนครับก็วันนี้ผมจะมาสำรวจมา ดูสถานการณ์ณสถานที่แห่งหนึ่งนะครับทุกคนครับที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ประหลาดใจก็คือผมมาคราวที่แล้วนะครับทุกคนครับนะผมได้ยินเสียงอะไรหล่นลงมาจากท้องฟ้าก็ไม่รู้นะครับทุกคนผม อึ้งแล้วก็พังงะไปรอบหนึ่งเลยนะครับทุกคนครับนะก็เลยทำให้ผมยังข้องใจนะครับวันนี้ผมจะมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เกิดข้อสงสัยนะครับทุกคนครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันเลยนะครับ เฮ้ยอะไรตาสีแดงวะ นู่นทุกคนเห็นปะ กระต๊อบตาชัย เฮ้ย เอ้าใครมาก่อไฟวะ ใครมาก่อไฟวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าใครมาก่อไฟนะครับทุกคนครับนะ ก็บรรยากาศ ตาชายเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลอนเลยทีเดียวเลยนะครับทุกคนครับ นะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรตาสิ่งแดงๆ อยู่มาฝั่งนู้นนะครับทุกคนครับนะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ฮัลโหลตาชาย ตาชายตาชาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน คือผมยังไม่ทันมาเลยนะ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เฮ้ย อุ้ย อะไรร่วงวะ กิ่งไม้ตกปะวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ ท่อนนี้เหรอ เหมือนมี คนจุดไว้นะครับทุกคน ใครมาก่อไฟตรงนี้นะ นี่ ไม่รู้ว่าใครมาก่อไฟตรงนี้นะครับทุกคน เพื่ออะไรเนี่ย แล้วมันก่อไฟเนี่ยมันเอากิ่งไม้แบบ เอาใบไม้เนี่ยทุกคนเห็นไหม สดๆอ่ะมันมาเผามาก่อเนี่ย มันเพื่ออะไรวะ มันได้ผลประโยชน์อะไรนะ แปลก ไอเรา สวัสดีครับ ตาชายอยู่หรือเปล่า ตาชายอยู่หรือเปล่าครับ ก็จากเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยเคยมาเจอ ลุงคนหนึ่งนะ ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้เจอแกแล้วนานมากนะครับทุกคน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เร่ร่อนนะ ทุกคนนะ คนไร้บ้านพวกนี้นะครับทุกคน ถึงเข้ามาอาศัยอยู่นะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เจอนานมากแล้วนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ตาชัยหรอก นะ แล้วก็ดูนะครับทุกคนครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีคนฝังนะ นี่ผมขึ้นมาเหยียบตรงนี้เลย นะ คนจริงเขาไม่กลัวผีนะ แต่คนไม่จริงส่วนมากจะกลัวผี แต่ผมมันไม่ใช่คนคนจริงไม่ใช่คนจริงนะคนไม่จริง เจอทีไรหนีทุกทีนะครับทุกคน นี่ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม เฮ้ยทุกคนเห็นไหม ตาอะไรวะสีแดง เฮ้ยทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ตามสีแดงอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ฮะ เห็นไหม นี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะทุกคน นะ คือตัวอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวลองเปิดไฟดู เอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ ทุกคนเห็นไหม ตามมันสีแดงนะครับ แดงกระหยาบเลยนะทุกคน มันขึ้นไปแล้ว ตัวอะไรวะ คือตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน มันได้ขึ้นไปดูแล้ว ไม่ต้องสนใจนะ ตอนนี้ผมกลัวเลยนะ ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ตึงเครียดตึงเครียด เมื่อกี้ผมก็เห็นตาสีแดงอยู่ สว่างมาฝั่งนู้นนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ สว่างจ้าเลยนะครับทุกคนครับ รอครับ ตาชัย ตาชัยอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้ผมยังได้ยินเสียงตาชัย มาเลย นะ ตาชัยหายไปไหนเอ่ย แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวตาชัยหรอก ผมกลัวไอ้ลูกตาสีแดงนั่นน่ะ มันโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ นะ ก็คือ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ววะ 3 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะ 3 ทุ่ม 11 นาทีนะครับทุกคนครับ นะ ก็ เราไม่รู้เลยนะครับว่า เฮ้ย นั่นทุกคนเห็นไหม โอ้โหคือแบบว่าไฟฉายผมเนี่ยสว่างนะแต่แบบว่า กล้องเนี่ยจับไม่ได้นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย เสียงหมาเมื่อกี้นะบ๊อบแบ๊ะบ๊อบแบ๊ะเนี่ย ผมว่า พี่ตาชัยเนี่ยสถิตอยู่ต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า คือต้นนี้มีปัญหากับผมมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมันดังป๊อกแป๊ะเลยนะ จริงๆนะ เฮ้ย อะไรวะ ใครมาเขย่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนวะเฮ้ย ตกใจ โห เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะ ปัดโท ฮ่า ตาชัย ถ้าตาชัยออกยังไม่ได้ไปเกิดอะออกมาให้เห็นหน่อยนะ อย่ามาในแบบนี้นะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว ผมก็กลัวตาชัยเหมือนกันแหละจริงๆแล้วอะ แต่ก็ไม่อยากมาถ่ายเหมือนกัน ถ้าออกมาก็อย่า หน้าเละนะเอาแบบหน้าหล่อๆบ้าง อยากเห็นหน้าหล่อๆของตาชัยบ้างอะ หน้าเละผมไม่อยากเห็นนะ ตาชัยจะไม่ออกมาแล้วแหละนั่นทุกคน มันกระตอบดังเคาะแก๊กเคาะแก๊ก2 ทีเงียบเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะ กลับบ้านดีกว่านะครับ บ๊ายบายนะตาชัยเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะ วันนี้มันแปลกเงียบด้วยเห็นลูกตาสีแดงด้วยนะครับทุกคน